200นะครับอาจารย์200นี่ใช้ได้แค่ A4 เท่านั้น
อืม
F14 ไม่ได้กระสอบธรรมะไม่ได้
อืม
เนาะ ได้แค่ A4 เท่านั้น ให้ตรงนะครับ เปิดฝา หมึกนี้ 1,000 ซีซี ถ้าตกแตกนะครับ
อืม
ถือให้แน่น ใส่เข้าไป บิดไปตามเข็มนาฬิกานิดนึงให้ดังติ๊ดติ๊ดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฝาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ ต่อไปกระดาษไข จะอยู่ฝั่งนี้นะ
ค่ะ
อาจารย์กดให้ไฟติดก่อนได้เลย เห็นไหมว่ามันไม่มีกระดาษไขอยู่
ค่ะ
เนาะ เราจะเปิดฝาขึ้นฝาครอบขึ้น แกะนะครับแกะพลาสติกก่อน แต่ยังไม่ต้องแกะกระดาษที่รัดอยู่นะ
ค่ะ
อาจารย์จำไว้ว่าด้านตันเนี่ยอยู่ซ้ายมือเสมอ เปิดออก เนาะ
อืม
step ที่1 step ที่2
ค่ะ
ตันอยู่ซ้ายมือเสมอ ใส่เข้าไปล็อก เสร็จแล้วเนี่ยมันสามารถ movement ได้
ค่ะ
เนาะดึงออก พอดึงออกแล้วเนี่ยเราหาปลาย ของกระดาษ
ค่ะ
จะเป็นหยักๆอย่างนี้เนาะ อันนี้เพิ่งเริ่มใช้ ใส่เข้าไปใต้พลาสติกสีเขียวเห็นไหมจะมีลูกศรอยู่ เห็นไหมจะมีลูกศรอยู่
ค่ะ
เวลาเราใส่ไปเราจะรู้ได้ไงว่าพอแค่ไหนให้อาจารย์ดูเห็นไหม เห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยถ้าเราเห็นอย่างเงี้ย พอละไม่ต้องลึกไม่ต้องลึกกว่านี้ ให้เรามองเห็นเนี่ย แค่นี้ จากนี้เราปิดฝาครอบลง แล้วเขาจะดึง เห็นไหมเขาจะเคลื่อนตัวถ้าอย่างเงี้ยเราใส่ถูกต้อง
อืม
บางคนบางที่เขาจะใช้เสร็จแล้วเขาก็ปิดอย่างนี้เลยคืออย่างเงี้ยคือไม่ถูกต้อง
ไม่ไม่ได้
เพราะว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนูมันเข้าไป เนาะ พอเปิดออกมาอาจารย์ก็ใส่กระดาษ เลื่อนนะครับ
อ๋อ
ตบให้สนิทเลยนะอาจารย์อย่าให้มีช่องว่าง ตบแรงๆเลยไม่เป็นไรเสร็จเนี้ยนี่คือการล็อกไม่ให้เลื่อน ถ้าไซส์มันผิดปกติไปเนี่ยเครื่องมันจะไม่รู้ว่ากระดาษเสร็จ
น้องจุดได้เลย
นี่อาจารย์ดูนี่ก็ได้นี้ ตรงนี้จะเป็น scanning level ก็หมายความว่า เดี๋ยวเรามีต้นฉบับที่จางมาอย่างเงี้ย เราสามารถ เลือกการสแกนให้มันชัดขึ้น
อืม
เนาะแต่ปกติ3เนี่ยมันก็ชัดอยู่แล้ว
ค่ะ
หรือเราเลือกเป็นออโต้ก็ได้ เนาะ แล้วเสร็จนี้ต้นฉบับของเราเนี่ยเราดูก่อนว่าต้นฉบับเราเนี่ยเป็นลายเส้นหรือว่า photo ถ้าลายเส้นเราเลือกลายเส้น
อืม
ถ้า photo เราเลือก photo ก็คือโดยการกดตรงนี้ซ้ำอีกทีนึง เห็นไหมไฟมันจะติดที่ photo แต่ถ้าในต้นฉบับของเราเนี่ยมีทั้งสองอย่างทั้งลายเส้นทั้ง
อือฮึ
photo เราก็กดอีกทีนึงให้ไฟติด2ดวง
อ๋อ
เนาะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นลายเส้นนะครับ แล้วก็ ink saving ink saving เนี่ย มันก็จะไป ทำให้เราพิมพ์ได้มากขึ้นหมึกหลอดนึงเนี่ยอาจจะได้พิมพ์ได้มากกว่า 12,000 13,000แต่ว่า คุณภาพงานพิมพ์ออก มาเนี่ยมันจะจาง
No no อืม
ก็คือเขาจะประหยัดหมึกให้เราแต่ถ้าเรารับได้ในส่วนที่จางเนี่ยเราก็จะได้ในปริมาณที่มากขึ้น
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วก็1ต่อ1งานมายังไงที่เรากด Auto Process นะครับ แล้วเราใส่ต้นฉบับเข้าไป เราสามารถตั้งจำนวนได้เลย50แผ่น แล้วกด Start งานจะออกมาเลย50แผ่นนะครับ อีกมุมหนึ่ง ถ้าเราไม่กดเราใส่งานเข้าไป แล้วเรากด Start พอเรากด Start เนี่ยเขาจะปริ้นมาให้เราดูก่อน1แผ่นว่าถูกต้องไหม พอถูกต้องแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยใส่ตัวเลข50แผ่นแล้วก็ Start ก็คือแค่เขาจะทำตัวอย่างให้ดูกับไม่ทำให้ดูแค่นั้นเองครับ